ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1191 ศีลธรรม ไปชิงเหยียนกล่าวว่าจะให้คนเหล่านี้กลายเป็นชาวบ้านของต้าโจวมอบบ้านและที่นาให้พวกเขาให้ชาวบ้านเหล่านี้ทำสัญญากู้เงินกับทางการโดยต้องคืนเงินที่กู้ไปทั้งหมดให้ทางการภายใน 30 ปีอีกทั้งมอบดอกเบี้ยให้ทางการทุกปี แม่ทัพคุ้มกันเมืองได้สติขึ้นมาทันทีที่แท้จักรพรรดินีแห่งต้าโจวให้เขาปล่อยชาวบ้านที่ต้องการอพยพจากไปเหล่านั้นไปเพราะเหตุนี้นี่เอง นางต้องการประหยัดงบในคลังของต้าโจวอีกทั้งต้องการให้ชาวบ้านเหล่านี้กลายเป็นชาวบ้านของต้าโจว จักรพรรดินีแห่งต้าโจวของพวกเขาไม่ทันดาจริงๆด้วย วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ชาวบ้านซีเหลียงซาบซึ้งในบุญคุณของต้าโจวยังช่วยลดความกดดันให้กรมการคลังอีกด้วย ไปชิงเหยียนอยู่ในเมืองซุนหนิงเป็นเวลา3วันด่านเย่เฉิงส่งชาวบ้านเร่ร่อนมาอีกจำนวนมาก อีกทั้งยังมีชาวบ้านที่หลบหนีมาจากเมืองที่ต้าเยี่ยนยึดครองได้อีก ตอนนี้เมืองซุนหนิงไม่เพียงพอรองรับพวกเขาแล้ว ดังนั้นเมื่อไปชิงเหยียนจัดการเรื่องในเมืองซุนหนิงเสร็จในวันที่ 21 เดือน 1 หญิงสาวจึงพาชุนจือที่อยู่รับใช้นางในเมืองซุนหนิงกองทัพและชาวบ้านเร่ร่อนเดินทางต่อไปยังเมืองเฟิงเอ๋อหลาน วันที่ 27 เดือน 1 ชาวบ้านส่วนใหญ่ในซีเหลียงต่างรับรู้ข้อดีของการกลายเป็นชาวบ้านต้าโจวเกือบหมดทุกคนแล้วพวกเขายังรับรู้ด้วยว่าพวกเขาต้องแลกเปลี่ยนสิ่งใดกับการกลายเป็นชาวบ้านต้าโจว ชาวบ้านซีเหลียงกระจายข่าวเรื่องนี้กันปากต่อปากชาวบ้านซีเหลียงแย่งกันเดินทางไปหาต้าโจววิธีของต้าโจวได้ผลดีกว่าการให้คำมั่นสัญญาของกองทัพต้าเยี่ยนชาวบ้านซีเหลียงต่างมุ่งหน้าไปยังเมืองที่ต้าโจวยึดครองได้หวังว่าต้าโจวจะมอบอาหารให้พวกเขากินให้ทางรอดแก่พวกเขา เซียวหลงเหยียนได้รับรายงานเรื่องนี้ชายหนุ่มยกมือลูบปิ่นปักผมลายห่านป่าเบาๆใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน คำแนะนำของไปชิงเหยียนทำให้ต้าเยี่ยนยึดหนานเยี่ยนกลับคืนมาได้อย่างราบรื่นใจของชาวบ้านคือพลังที่ยิ่งใหญ่ต้าเยี่ยนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของต้าโจวในเรื่องซื้อใจชาวบ้านจริงๆท่านอ๋อง พวกเราทำสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนและชาวบ้านนะพะยะค่ะ พวกเราทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับต้าโจวแล้วเหตุใดต้าโจวจึงแทงข้างหลังพวกเราอย่างไร้ศีลธรรมเช่นนี้พะยะค่ะต้าโจวดึงดูดชาวบ้านไปหมดเช่นนี้ พวกเราจะยึดครองเมืองเปล่าไปเพื่อสิ่งใดพะยะค่ะ แม่ทัพต้าเยี่ยนบ่นกับเซียวหลงเหยียนกระหม่อมคิดว่าเมื่อพวกเรายึดเมืองได้พวกเราไม่ควรปฏิบัติต่อชาวบ้านพวกนั้นเป็นอย่างดี พวกเราควรจับพวกเขาขังไว้ในเมืองไม่ควรปล่อยให้พวกเขาหนีออกไปได้พะยะค่ะผู้ใดคิดหนีควรสังหารทิ้งเสีย จากนั้นส่งคนไปบอกต้าโจว่าไม่ควรทำเกินงามเช่นนี้พะยะค่ะ เย่สือที่ยืนกอดดาบอยู่ปลายตามองไปทางแม่ทัพต้าเยี่ยนที่กำลังกล่าวอยู่ด้วยแววตาเย็นชาแม้แม่ทัพผู้นี้จะกล่าวเข้าข้างต้าเยี่ยนทว่าเหตุใดเขาจึงรู้สึกไม่สบอารมณ์เช่นนี้กัน แม่ทัพซ่งผู้นี้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ของต้าเยี่ยนเขาจงรักภักดีต่อจักรพรรดิมู่หลงลี่แห่งต้าเยี่ยนมากเขาไม่รู้ว่ามู่หลงเหยียนและมู่หริงลี่แซงทำเป็นแสดงละครตบตาทุกคนว่าไม่ถูกกันอยู่ดังนั้นเขาจึงจงใจหาเรื่องมู่หลงเหยียนหลายครั้งเพื่อแสดงความจงรักภักดีให้มู่หลงลี่เห็น แม่ทัพซ่งกล่าววาจาไม่ค่อยเหมาะสมเท่าใดนักแม่ทัพคนหนึ่งของต้าเยี่ยนได้ยินจึงออกมาแก้ต่างแทนต้าโจวต้าโจวไม่ได้ส่งคนมาจับชาวบ้านซีเหลียงไป ชาวบ้านเหล่านี้เต็มใจไปอยู่กับต้าโจเองจะโทษว่าเป็นความผิดของต้าโจได้อย่างไร ชาวบ้านซีเหลียงยินดีกลายเป็นชาวบ้านต้าโจด้วยความสมัครใจเพราะต้าโจมีความสามารถต้าเยี่ยนของพวกเราไม่สามารถทำให้ชาวบ้านซีเหลียงยินยอมกลายเป็นชาวบ้านของต้าเยี่ยนเองพวกเรากลับไม่ทบทวนตัวเองว่าสู้ต้าโจไม่ได้ตรงที่ใดกลับคิดอ้างเรื่องสัญญาพันธมิตรไตรต้าโจรับชาวบ้านซีเหลียงเหล่านั้นเป็นชาวบ้านของต้าโจเสียอย่างนั้นช่างไร้เหตุผลสิ้นดี นั่นน่ะสิแม่ทัพต้าเยี่ยนอีกคนนึกถึงเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ขึ้นมาได้จึงกล่าวเสริมตอนพวกเราแบ่งผลประโยชน์หลังทำสงครามเสร็จต้าโจเห็นแก่ที่พวกเราขาดแคลนเสบียงจึงแบ่งผลประโยชน์ให้พวกเรามากกว่าทุกครั้งเขาเมตตาพวกเรามากพอแล้ว พวกเราควรรู้จักพอเสียบ้าง หากให้ต้าโจยอมให้พวกเราทุกครั้งต้าโจจะมองพวกเราเช่นไรกัน เช่นนั้นพวกเจ้าลองว่ามาสิว่าพวกเราควรทำเช่นไร ตอนนี้ชาวบ้านหนีไปหาต้าโจหมดแล้ว พวกเราจะยึดเมืองเปล่าไว้ทำอันใด พวกเจ้าลองบอกมาสิแม่ทัพซ่งรู้สึกหงุดหงิดมากหากจะให้ชาวบ้านต้าเยี่ยนอพยพมาอยู่ที่นี่ พวกเจ้าคิดว่าจะมีชาวบ้านสักกี่คนที่ยอมทิ้งบ้านเกิดและงานของตัวเองมาที่นี่กัน เซียวหลงเหยียนยกยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เขาเอนกายพิงเก้าอี้ด้วยท่าทีผ่อนคลายที่ต้าเยี่ยนไม่สามารถรั้งชาวบ้านสีเหลียงให้อยู่ที่นี่ต่อได้เป็นเพราะพวกเราหยิ่งทะนงในตัวเองเกินไป เพราะพวกเราคิดว่าการที่ไม่สังหารชาวบ้านซีเหลียงเหล่านี้จนสิ้นถือเป็นพระคุณอย่างมากแล้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่คิดเช่นนี้ใช่หรือไม่ นั่นคือความเมตตาที่พวกเราต้าเยี่ยนมีให้คนเหล่านั้นจริงๆแม่ทัพซ่งกล่าว ยามกองทัพซีเหลียงบุกไปยังดินแดนของต้าเยี่ยนพวกเขาสังหารชาวบ้านของพวกเราปล้นเสบียงฉุดคร่าสตรีและเผาบ้านเรือนของพวกเราจนหมดสิ้น พวกเราเมตตาพวกเขามากแล้ว แม่ทัพซ่งกล่าวจบจึงเงยหน้ามองไปทางเซียวหลงเหยียน ทว่าจักรพรดินีแห่งต้าโจวตรัสกับชาวบ้านซีเหลียงอในด่านนเย่เฉิงว่าหากพวกเขายินดีกลายเป็นชาวบ้านของงต้าโจวว่าต้าโจวจะมอบบ้านและที่ดินให้ผู้ใดไม่ยินดีต้าโจวจะมอบเงินให้เดินทางไปจากด่านเย่เฉิงเซียวหลงเหยียนกวาดสายตามองดูแม่ทัพทุกคนของต้าเยี่ยนชาวบ้านซีเหลียงเป็นคนกระจายข่าวการกระทำของต้าโจวจากปากต่อปากทำให้เรื่องนี้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ส่วนต้าเยี่ยนทหารต้าเยี่ยนเป็นคนบอกกับชาวบ้านซีเหลียงว่าจะมอบสิ่งใดให้พวกเขาบ้าง หากพวกเจ้าคือชาวบ้านซีเหลียงพวกเจ้าจะเลือกเป็นชาวบ้านของแคว้นใดกัน เมื่อเห็นบรรดาแม่ทัพต่างเงียบกริบเซียวหลงเหยียนจึงกล่าวต่อพวกเจ้าก็คงเลือกกลายเป็นชาวบ้านของต้าโจวเช่นเดียวกันจะไปโทษชาวบ้านซีเหลียงเหล่านั้นได้อย่างไร ชาวบ้านซีเหลียงย่อมต้องหาทางรอดให้ตัวเองเป็นธรรมดาต้าเยี่ยนของพวกเราควรเรียนรู้ไว้บ้าง เรียนรู้จากต้าโจวอย่างนั้นหรือแม่ทัพซ่งขมวดคิ้วแน่นท่านอ๋องจักรพรรดินีแห่งต้าโจวไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อย่างแท้จริง หากต้าเยี่ยนของพวกเราเรียนรู้จากต้าโจวเท่ากับเป็นการบอกให้ทุกคนรับรู้ว่าต้าเยี่ยนของพวกเราสู้ต้าโจวไม่ได้จนต้องเรียนรู้ระบอบการปกครองจากต้าโจวอย่างนั้นหรือพะยะค่ะ เช่นนั้นแม่ทัพซ่งคิดว่าเซียวหลงเหยียนเท้าแขนบนที่วางแขนจากนั้นเปลี่ยนเป็นนั่งไขว่ห้างชายหนุ่มเงยหน้ามองไปทางแม่ทัพซ่งด้วยแววตาเรียบนิ่งต้าเยี่ยนต้องการชาวบ้านซีเหลียงหรือต้องการรักษาภาพพจน์ของตัวเองกันแน่ แม่ทัพซ่งถูกสายตาเรียบเฉยของเซียวหลงเหยียนมองมาจนขนลุกซู่ไปทั้งร่างทว่าความจงรักภักดีที่เขามีต่อมู่หลงลี่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น แน่นอนว่าต้องได้ทั้งชาวบ้านและจะเสียหน้าไม่ได้เด็ดขาดอ๋องเก้าคือผู้สำเร็จราชการแห่งต้าเยี่ยนท่านอ๋องต้องมีวิธีที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนมิเช่นนั้นหากต้าเยี่ยนต้องเรียนรู้จากจักรพรรดินีที่เพิ่งขึ้นครองราชย์กลางคันเช่นนี้เท่ากับเป็นการเหยียบหน้าจักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนนอของพวกเรา ท่านอ๋องเก้าคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่พะยะค่ะ แม่ทัพซ่งกล่าวพลางยกมือคารวะไปทางเมืองหลวงของต้าเยี่ยนที่จักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนประทับอยู่กิริยาท่าทางและน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเคารพมู่หลงลี่ เย่สือเงยหน้ามองแม่ทัพซ่งแม่ทัพซ่งยังรู้หรือว่าท่านอ๋องเก้าคือผู้สำเร็จราชการแห่งต้าเยี่ยนแม้แต่ไทเฮาและฝ่าบาทยังไม่เคยตรัสกับท่านอ๋องเก้าด้วยท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้มาก่อน แม่ทัพซ่งช่างใจกล้าจริงๆท่านอ้างบารมีของจักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนเพื่อขัดคำสั่งผู้สำเร็จราชการแห่งต้าเยี่ยนอย่างนั้นหรือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1192รอพรุ่งนี้ เฟิงเย่าถือชาร้อนเดินเข้ามาด้านในเซียวหลงเหยียนสื่อให้เฟิงเย่าวางถ้วยชาลงบนโต๊ะด้านข้าง เซียวหลงเหยียนไม่ได้โมโหแม่ทัพซ่งเขาส่งสัญญาณให้เยเว่สือไม่ต้องกล่าวสิ่งใดอีก ชายหนุ่มมองไปทางแม่ทัพซ่งพลางกล่าวขึ้น ในเมื่อแม่ทัพซ่งจงรักภักดีต่อฝ่าบาทถึงเพียงนี้ท่านคงมีวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนมิเช่นนั้นจะถือว่าท่านจงรักภักดีต่อฝ่าบาทอย่างหมดใจได้เช่นไรใช่หรือไม่แม่ทัพซ่ง แม่ทัพซ่งถูกเซียวหลงเหยียนกล่าวเหน็บเขาเตรียมเอ่ยค้านทว่าเมื่อเงยหน้าสบตากับเซียวหลงเหยียนคำกล่าวทุกอย่างกลับจุกแน่นอยู่ที่ลำคอทันที เซียวหลงเหยียนเคาะนิ้วลงบนโต๊ะเป็นจังหวะ ข้าจะให้เวลาแม่ทัพซ่งหนึ่งก้านธูปหากคิดไม่ออกแม่ทัพซ่งคงต้องโดนลงโทษ